ตัวนี้ Huawei Watch Fit 4 นะครับ ใช้เป็นรีโมทชัตเตอร์ให้กับ มือถือของเราที่เชื่อมต่อได้นะครับ โดยเราเปิดแอปกล้องในมือถือก่อนนะครับ จากนั้นไปที่แอป รีโมทชัตเตอร์ของตัว Huawei Watch Fit 4 ตัวนี้นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์รูปภาพนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็กดตกลงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองกดชัตเตอร์ให้เพื่อนได้ดูนะครับ ตัวกล้องเปิดอยู่นะครับ นะครับกดชัตเตอร์เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับรูปภาพที่เราถ่ายมาสักครู่นี้ครับขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลอง วิดีโอดูนะครับ นะครับ ก็เริ่มบันทึกวิดีโอ ได้เช่นเดียวกันนะครับ กดหยุดวิดีโอนะครับ นะครับ สะดวกดีนะครับ นะครับ กับ iPhone ใช้ได้นะครับ Android ก็ใช้ได้ เป็นรีโมทชัตเตอร์ให้กับมือถือนะครับ ต้องเปิดกล้องในมือถือก่อนนะครับ